นิรุสันติ เตสังโห ปาสโมสุโข สัพเพสัตตา มะรันติจา มะริงสุจา มะริสเร ตะเทวหัง มะริสามิ นาทิเม เอถะสังสโย
ตามมาครับแม่ขาว ตามมาตามมานะครับต้องพึ่งพาอาศัยกันคือจะป่าอาศัยน้ำน้ำก็พึ่งวังป่าได้พี่น้องเลย คือจากป่าอาศัยน้ำน้ำก็พึ่งวังป่าป่าอาศัยวังเวินจะล่องลอยนาน้ำทามอาศัยห้วยงัวควายก็อาศัยแอกนายแหกอาศัยไก่ต้มจะโกนตุ้มจะคอนค้อนอาศัยไม้นกสไลก็อาศัยโกนแล้วคนก็อาศัยคนพึ่งกันโดยด้ามข้ามอาศัยหม้อบ่อหม้ออาศัยซอบ ค้อนค้องก็อาศัยไม่ค้อนตีต้องจะค่อยดังดอกเด้อพี่น้องเลยสามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้ออย่าสุเพแตกมั่งคือน้ำทือข้าวเหนียวสามัคคีกันไว้คือฝนแสนห้า ตกมาจากเมืองฟ้ายังไหลห่มโพงหนอง กราบนมัสการท่านพระครู สุทธิบุญญาภิรามเจ้าคณะตำบล นาตงวัฒนาเขตสองนะครับพร้อมพระเถรานุเถระเรียนท่านกำนันประเทียนอุปติกำนันตำบลนาตงวัฒนาท่านผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่วิจักรแกนลายผู้ใหญ่ นวลจันทร์นะครับท่านรองนายกท่านสมาชิกสภา ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ กับผมนายเทนันแสงดวงคดีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาตงวัฒนาขออนุญาตนะครับก่อนที่จะนำเรียนประวัติ ขออนุญาตนำเรียนเกี่ยวกับระเบียบของ กระทรวงมหาดไทยนะครับเกี่ยวกับผู้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ นะครับ นะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตนำเรียนประวัติของคุณแม่สุกันทิพย์บุภานะครับ คุณแม่สุกันทิพย์บุภาเกิดเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเป็นบุตรของคุณพ่อแพงทิพย์บุภาคุณแม่พอทิพย์บุภา เกิดณบ้านเลขที่สิบเอ็ดหมู่สี่บ้านปุ่งน้อยตำบลนาตงวัฒนาอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมดสองคน หนึ่ง คุณแม่สุกันทิพย์บุภาผู้วายชนสองคุณพ่อสิทธิ์ทิพย์บุภาเสียชีวิตแล้ว ประวัติการสมรสคุณแม่สุกันทิพย์บุภาได้สมรสกับคุณตาไทยวงงาม ไม่มีบุตรธิดา ประวัติด้านการเจ็บป่วยคุณแม่สุกันทิพย์บุภาท่านท่าน ญาติและลูกหลานได้ดูแลรักษาท่านที่บ้านมาเป็นระยะหนึ่ง แต่อาการของท่านไม่ดีขึ้นและเสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบห้าจุดศูนย์ น รวมสิริอายุได้ แปดสิบสาม ปี ห้า เดือน ยี่สิบ วัน